พี่บิวคะ ผู้หญิงในรูปเนี้ยหน้าเหมือนพี่เลยอะค่ะ
นี่คุณ
เฮ้ย พลอย พลอยจริงๆด้วยอ่ะ
เฮ้ย
คุณมาทำอะไรตรงเนี้ย
นี่ พี่หนูชื่อบิว ไม่ได้ชื่อพลอย
เฮ้ย หน้าเหมือนมากอ่ะ นี่ เธออยากได้เงินใช้ปะล่ะ
นี่ จะมาไม้ไหนอ่ะฉันบอกก่อนนะฉันไม่ได้ขายตัวนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คืองี้ เนี่ยเธอเห็นรูปที่ประกาศนี้ปะ คือแฟนของผู้หญิงคนเนี้ยเขาเป็นคนที่รวยมาก แล้วตอนเนี้ยแฟนของเขาก็หายตัวไป เขาก็เลยให้ผมอ่ะมาช่วยติดประกาศนี่ไง แล้วถ้าใครหาแฟนเขาเจอนะ เขาจะให้รางวัลละ1 ล้านบาท
แล้วไงอ่ะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันซะหน่อย
เนี่ยก็ดูดิ เธอหน้าเหมือนผู้หญิงที่ชื่อพลอยอย่างแก่ๆ เนี่ย แค่เธอยอมตามฉันไปอ่ะ เธอจะได้อยู่บ้านหรูๆ ไม่ต้องมาเล่ร่อนคุยขยะกินไปวันๆแบบนี้ไง แล้วรางวัลที่ได้อ่ะ ก็มาแบ่งกันคนละ500,000วินวินทั้งคู่แบบเนี้ย ไม่ดีหรือไง นี่ ถ้าเธอยังไม่เชื่อฉันอ่ะนะ งั้นก็ตามฉันมา ฉันจะพาไปดูอะไร แล้วค่อยตัดสินใจก็ได้ โอเค เนี่ย เจ้าของบ้านหลังเนี้ยเป็นเพื่อนฉันเอง แฟนของมันอะหายตัวไปแล้วมันอะเสียใจมาก ถ้าเธอ ยอมไปเล่นละครเป็นแฟนมันอะ มันก็คงจะหายเศร้าเลยแหละ
เฮ้ย นี่คุณจะบ้าเหรออยู่ๆจะให้ฉันเนี่ยไปเป็นแฟนคนอื่นเนี่ยนะ
เอ้า หรือเธอกับน้องสาวจะกลับไปเป็นขอทานข้างถนนเหมือนเดิมล่ะ เอ้า ว่าไง เนี่ยโอกาสที่เธอจะมีเงินซื้อข้าวให้น้องสาวเธอกินนะ ไม่ต้องมานั่งคุยขยะกินอีกแล้วเนี่ย
ก็ได้
อืม ดี แต่เธอต้องเข้าไปคนเดียวนะ เธอจะเอาน้องสาวเธอเข้าไปด้วยไม่ได้นะ
เอ้า แล้วน้องฉันจะไปอยู่ที่ไหนอะ
เรื่องนั้นน่ะเธอไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เพราะหลังจากฉันได้เงิน1 ล้านบาทมา ฉันก็รีบแบ่งให้น้องเธอทันที แล้วฉันเนี่ย ก็จะพาน้องเธอไปหาที่ดีๆอยู่ แล้วพอเธอคุ้นกับบ้านใหม่นี้แล้วอ่ะ เธอก็ค่อยพาน้องเธอเข้าไปอยู่ เป็นไง แบบเนี้ย แผนดีไหมล่ะ
อืม ตกลงตามนี้
ดี งั้นตามฉันมา
โอ้ย คุณหายไปไหนของคุณเนี่ย
เฮ้ยตั้ม ฉันเจอพลอยแล้วเพื่อน
พลอย
เฮ้ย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 ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน คืองี้ ฉันอะตามหาพลอยจนเจอแล้วอะ แล้วก็พามาส่งแกแล้วด้วยทีเนี้ย แกเอาไปรางวัลมาให้ฉันได้แล้วนะ
โทษทีว่ะแพท ฉันดีใจจนลืมหมดเลยว่ะเดี๋ยวแกรอฉันแป๊บนึงนะ
เห็นไหม ง่ายนิดเดียว
อันนี้แพทริก เงิน1 ล้านของแก
เฮ้ยขอบใจมากเพื่อน
ไม่เป็นไรเว้ย
โอเค พลอยงั้นผมไปก่อนนะ
พลอย คุณกลับมาแล้วพลอย ผมดีใจมากๆเลยนะ
นี่เงินใช่ไหม อย่างนั้นคุณก็เอาส่วนแบ่งของหนูมา500,000 บาท
เฮ้ย นี่นางหนู แกยังเด็กจะเอาเงินไปทำอะไรเยอะแยะวะ โอ้ โอ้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 มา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  เนี่ย ส่วนแบ่งของแก เอาไปแค่เนี้ยพอละ
นี่คุณโกงพวกเราเหรอ
เฮ้ย โกงอะไรวะ พี่แก อยู่กับคนรวยนะเว้ย แกก็ให้พี่แกกอบโกยเอาสิ ส่วนเนี่ย ก็ถือซะว่าเป็นรางวัลของฉันที่ฉันพาพี่แก มาอยู่บนกองเงินกองทองเนี่ย
นี่คุณโกหกพวกเราเหรอ
เฮ้ยได้มาแล้ว1 ล้านบาท ดู
คุณทำได้จริงๆด้วยอ่ะนี่คุณทำได้ยังไงอ่ะ
เอ้า ก็โชคเข้าข้างเราไง ที่อยู่ดีๆอ่ะก็มีผู้หญิงที่หน้าเหมือนคุณเป๊ะโผล่มา แล้วตอนเนี้ยไอ้ตั้มอ่ะมันก็คิดว่าคุณอ่ะกลับไปหามัน กำลังดีใจ จนลืมเรื่องที่คุณอยากยอกเงินของมันอ่ะ
<laughs> นี่แค่สมบัติที่ฉันยักยอกไอ้ตั้มมาก็ทำให้เราสองคนเนี่ยสบายไปทั้งชาติแล้วอะ แถมยังได้เงินรางวัลมาอีก1 ล้านบาท ไอ้ตั้มนี่มันโง่จริงเลยอะ <laughs> โอ้ย รวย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  เข้าบ้านดีกว่าค่ะที่รัก
เป็นไงบ้างครับ อาบน้ำแล้วสบายตัวขึ้นไหม
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
งั้นเดี๋ยวคุณนั่งรอตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมไปหาอะไรมาให้ทาน
ทอฝัน ทอฝัน น้องเป็นยังไงบ้างอะ
พี่บิว ไอ้ผู้ชายที่มันพาเรามา มันโกงเรา มันไม่ให้ส่วนแบ่งหนู
แบบเนี้ยมันเลวมากเลยนะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะพี่ หนูอ่ะแอบตามมันไป แล้วพี่บิวรู้ไหมว่าหนูไปเจออะไร หนูเห็นไอ้ผู้ชายคนนั้นอ่ะ มันไปคบชู้กับแฟนของเจ้าของบ้านหลังนี้ด้วย แล้วหนูอ่ะก็เห็นเขาคุยกันเรื่องเงินด้วย คิดจะหนีไปง่ายๆอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางซะหรอก
ทำได้ยังไงอะ
เอ้า ก็โชคเข้าข้างเราไง ที่อยู่ดีๆอ่ะก็มีผู้หญิงที่หน้าตาเหมือนคุณเป๊ะโผล่มาพอดี
<laughs> นี่แค่สมบัติที่ฉันยักยอกไอ้ตั้มมา ก็ทำให้เราสองคนเนี่ยสบายไปทั้งชาติแล้วอะ
พวกมันน่ะขโมยเงินของเจ้าของบ้านหลังนี้ไปเยอะแยะเลย
ตายจริง แบบเนี้ยเราต้องรีบบอกความจริงเจ้าของบ้านนะ
ความจริงอะไร
คุณคะ ฉันมีเรื่องจะสารภาพอะค่ะ คือว่า ความจริงแล้วอะ ฉันไม่ใช่พลอยแฟนของคุณค่ะ ถ้าคุณไม่เชื่อฉันอะคุณถามน้องสาวฉันก็ได้นะคะ น้องสาวฉันเป็นพยานได้ค่ะ
ไม่น่าเชื่อ คุณหน้าเหมือนพลอยมากจริงๆอะ แต่ผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่าคุณมาหลอกผมทำไมอะ
มันเป็นความคิดของคนที่ชื่อแพทริกค่ะ เขาบอกว่าจะให้พี่สาวหนูทำแล้วจะแบ่งเงินให้หนู500,000
คุณคะ ฉันขอโทษนะคะ ฉันแค่อยากได้เงินไปซื้อข้าวให้น้องฉันกินนะคะ ฉันไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นเลยนะคะ คุณคะ คุณอย่าแจ้งตำรวจมาจับฉันเลยนะคะ ฉันขอร้องค่ะ
แล้วตอนนี้แฟนตัวจริงของผมอยู่ที่ไหนครับ
แฟนของพี่ที่หน้าเหมือนพี่สาวหนูใช่ไหมคะ
ใช่ เขาหายไปเนี่ยตอนนี้ก็ไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไงแล้ว
หนูน่าจะรู้นะคะว่าเขาอยู่ที่ไหน
จริงเหรอ
จริงค่ะ หนูแอบตามคนที่ชื่อแพทริกไป แล้วหนูก็เห็นผู้หญิงที่หน้าเหมือนพี่บิวกอดกับคนที่ชื่อแพทริกอยู่ด้วย
อะไรนะ
ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าขโมยเงินคุณไปเยอะแยะเลย แล้วเขาก็บอกอีกด้วยว่าไอ้ตั้มนี่มันโง่จริงๆผู้หญิงคนนั้นอาจจะเป็นแฟนของคุณก็ได้นะ
ทอฝัน
ก็เขาพูดอย่างนี้จริงๆนะคะ
ไอ้เพื่อนเลว นางเมียเลว
อย่างนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวหนูจะพาคุณไปหาพวกเขา แต่คุณจะต้องไม่เอาเรื่องพี่สาวหนูนะคะ ตกลงไหมคะ
ตกลง
เรารวยแล้วพลอย
คุณนี่เก่งมากเลยนะคะที่รัก
แน่นอน โอ้ย มีอีกนะ อืมเห็นไหม
โห เงินทั้งนั้นเลยอะ
ใช่
รักเก่งจังเลยค่ะ
ผมเนี่ยสุดยอดอยู่แล้ว เฮ้ย
มีความสุขจังเลยนะ
เอ้ย ไอ้ ไอ้ตั้ม แกมาได้ไงอ่ะ
หนูเป็นคนพามาเองค่ะ
หืม แกไอ้เจ็ดเวน
ด่าแต่คนอื่นอะทำไมไม่ด่าตัวเองบ้างล่ะคะ ถ้าคุณไม่โกงเงินหนูอะจุดจบคุณก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอก
เออ ตั้มคะ คือฉันอธิบายได้นะคะ คือฉันอยากเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณค่ะ
พี่พลอย คุณคิดว่าผมจะโง่ให้คุณหลอกซ้ำสองเหรอ ผมเช็คเงินในตู้เซฟหมดแล้ว คุณขโมยเงินผมไปจะหมดอ่ะ และผมก็มีหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด ไง ยังอยากจะโกหกต่ออีกไหม
เฮ้ยตั้ม ใจเย็นก่อนดิวะนี่ฉันเพื่อนแกนะเว้ย
แกไม่ใช่เพื่อนฉันเว้ย แกมันก็แค่คนเลวคนหนึ่งเท่านั้น
ตั้มคะ ฉันขอโทษนะคะ คุณเอาเงินคืนไปได้เลยค่ะ ฉันไม่เอาแล้ว
มันสายไปแล้วละพลอย ผมแจ้งตำรวจจับคุณข้อหาโจรกรรมเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจ
เฮ้ย
เฮ้ย ตำรวจจับผู้ชายคนนั้นกับผู้หญิงที่ชื่อพลอยไปแล้วอะ แล้วเราจะโดนอะไรไหมอะ เออ คุณคะ คุณจะไม่จับฉันส่งตำรวจใช่ไหมคะ
ตำรวจมีหน้าที่จับคนร้ายครับ พวกคุณสองคนไม่ใช่คนร้ายนี่ครับ ก็เป็นแค่คนที่ขาดโอกาสในชีวิตเท่านั้นแหละครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ ถ้างั้นฉันกับน้องไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวครับ พวกคุณสองคนไม่อยากได้โอกาสที่ดีขึ้นกว่านี้ในชีวิตหรอครับ ผมจะให้โอกาสพวกคุณเอง ผมจะหางานให้คุณทำ คุณจะได้มีรายได้ส่งเสียน้องเรียน แล้วก็เติบโตขึ้นเป็นคนดีของสังคม ไม่ต้องไปคุ้ยขยะแล้วก็ตกเป็นเครื่องมือของไอ้คนเลวพวกนั้นอีก
ขอบคุณนะคะทอฝันเรารอดแล้ว
นี่เป็นรางวัลนะครับสำหรับที่คุณบอกความจริงกับผม ทำให้ผมเนี่ยไม่ต้องเสียเงินให้กับคนเลวพวกนั้น